สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำเมนู ผักบุ้งไฟแดงหมูกรอบอร่อยๆทานกันครับ เนื่องจากว่าวันนี้เชฟชาติจะทำเป็นข้าวต้มทานมื้อเย็น ก็เลยทำไข่เจียวด้วยนะฮะ ไข่เจียวกรอบๆหอมๆทานกับข้าวต้ม เข้ากันสุดๆเลยครับ หากพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลย ผักบุ้งจะเด็ดจะหั่นก็ได้ ความยาวตามชอบนะครับ ส่วนหมูกรอบก็เลือกได้ตามชอบจะใช้สูตรไหน เชฟชาติทำให้ชมไว้หลายสูตรแล้วนะฮะ วันนี้เชฟชาติใช้เป็นสูตรอบ กรอบๆหอมๆเลยนะฮะ แล้วก็จะใส่กระเทียมสับลงไปด้วยท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติมพริกได้ตามชอบ วันนี้มีเด็กๆทานด้วยก็เลยไม่ใส่นะฮะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผักบุ้งครึ่งกิโลนะครับ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเต้าเจี้ยว หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะตามชอบ ผงชูรสปลายช้อนชา ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา เติมพริกไทยนิดหน่อย สุดท้ายก็ลงเป็นกระเทียมสับ เยอะได้ตามชอบ หรือเพิ่มพริกขี้หนูได้ตามชอบเลยนะครับนำกระทะมาตั้ง เติมน้ำมันพอประมาณ เลี้ยงน้ำมันให้ทั่วกระทะ นำผักบุ้งที่ปรุงรสชาติไว้เทลงไป ใช้ไฟแรงผัดเลยนะครับ แต่วันนี้เตาเชฟชาติก็เป็นเตาธรรมดานะครับ ไฟจะค่อนข้างไม่แรง ไม่เหมือนเตาฟู่เตาจีนนะครับ ผัดผักบุ้งให้พอยุบ ได้แล้วก็ลงเป็นหมูกรอบลงไป ผัดรสชาติให้เข้ากัน ใช้ไฟแรงผัดยาวๆเลยนะครับ อย่าให้ผักบุ้งช้ำจนเกินไปนะครับ ยังให้แบบกรอบๆเขียวๆอยู่นี้นะฮะ ลงแป้งมาละลายน้ำนิดหน่อย ผัดให้รสชาติเกาะที่ตัวผักบุ้งและหมูกรอบ เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ น้ำรสชาติของผัดผักบุ้งของเราก็จะมีความเหนียวความหนืดขึ้นมา อย่างนี้ราดข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มอร่อยมากๆครับ จัดลงจานพร้อมรับประทาน เหยาะพริกไทยเพิ่มนิดนึงครับ นี่นะครับ ได้ข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มร้อนๆเข้ากันสุดๆ เรามาทำไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวนะครับ ปรุงรสชาติได้ตามชอบ ให้น้ำมันมีความร้อนนิดนึงนะครับ ไข่เจียวจะได้ฟูๆ ไข่เจียวต้องร่อนบ่อยๆ จะได้กรอบและหอมกระทะ ร่อนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกระทะจีนยิ่งอร่อยเลยท่านผู้ชม ความกรอบความเกรียมของไข่เจียวก็ตามชอบนะฮะ อยากให้เกรียมให้กรอบมากก็ร่อนนานนิดนึง พอไข่เริ่มเซ็ตตัวอย่างนี้นะฮะ เราก็จะมากลับไข่เจียวของเรากัน อย่างนี้นะฮะ ความเกรียมกรอบตามชอบเลยครับ อีกด้านนึงก็เช่นกันนะฮะ ร่อนไปเหมือนเดิมนะครับ ได้แล้วก็จัดลงจาน โรยพริกไทยลงไปด้านบนนิดนึง เท่านี้ก็ได้แล้วนะครับ ไข่เจียวกรอบๆหอมๆเลย มาทานข้าวเย็นด้วยกันครับทุกๆท่าน สำหรับ อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ